และนี่คือทางขึ้นถ้ำผาดำนะคะ อ่า จากที่สังเกตนะคะ ทางขึ้นจะมีตะไคร่ ก็ใครที่มาก็ระวังหน่อยนะคะ อาจจะลื่น
อืม
และในวันนี้วันที่เรามาถ่ายทำกันมีฝนตกค่ะ ก็อาจจะลื่นนิดนึง จากการคาดคะเนด้วยสายตาแล้วนะคะ
อืม
ทางขึ้นไปถ้ำผาดำประมาณ ห้าร้อย เมตรค่ะ ด้านนี้นะคะ
เหรอ อืม เขาบอกประมาณสามร้อยขั้น
ประมาณ สามร้อย ขั้นค่ะ
ใช่จ้ะ ไป
เชิญเลยครับ
เชิญเลย
ครับผม
เป็นไงบ้างคะคุณลุง
ชั้นหนึ่งดีนะ
ดีเยี่ยม
ครับผม
ดีดีไปขึ้น
อืม ครับ
ลุงจะลองขึ้นไปดูถ้ำผาดำใช่ไหมคะ
ไปขึ้นด้วยไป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 เออเชิญค่ะ
ไปเชิญค่ะ ไปกันเลย
ไปไปเลย ขึ้นไม่ไหวทำไมต้องอุ้มนะ
โอ้สามร้อยขั้นเหรอคะ
อืม
สามร้อยขั้นเอามา โอ้โห โอ้โหไหว
วัยรุ่น
ขึ้นไหว